ชูธงชาติแล้วก็รำในที่สาธารณะในญี่ปุ่น ซึ่งไม่บอกก็รู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับชายชาวกัมพูชาท่านหนึ่งมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ โดยหลายคนเนี่ยก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับชายคนนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าชายคนนี้เนี่ยเขาก็เคยเป็นกระแสอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง โดยการที่เขาเนี่ยก็ได้ไปรำแล้วก็ถือธงชาติกัมพูชาในสถานที่ต่างๆในญี่ปุ่นอยู่เป็นประจำนั่นเองนะครับ ประเด็นก็คือล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้ทำคลิปใหม่ขึ้นมา โดยที่เขาเนี่ยก็ได้ถือพัดลายธงชาติกัมพูชาออกมาไล่ลำให้ชาวญี่ปุ่นได้ตะลึงกันอีกแล้วนะครับ โดยทางเพจอาเซียนสกายไลน์เขาก็ได้โพสต์เรื่องราวนี้เอาไว้ด้วยนะครับ โดยเขาก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่ากัมพูชาเต้นรำกับพัดเพื่อแสดงความภาคภูมิใจของธงชาติกัมพูชาในญี่ปุ่น ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็ได้มีประชาชนชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมายเลยนะครับ วันนี้เราจึงได้หยิบยกคอมเมนต์ของชาวเน็ตมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มมาจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับ โดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่านับถือในความพยายาม แม้ว่ามันจะดูเสลอดี และขอบคุณที่ถือธงเขมร คนจะได้ไม่เข้าใจผิด จากคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ด้วยนะครับว่า อย่าไปว่าเขาเลยครับ นานๆจะมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นที คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ขออย่างเดียว มีธงหรือว่าสัญลักษณ์ในทุกๆครั้งนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่า มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่หยุดแล้วก็จ้องมองคอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นการโปรโมทวัฒนธรรมที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา คอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้ว่า ขวางทางคนอื่นจะเดิน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ขอบคุณที่ถือธงชาติของประเทศตัวเองนะ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับ โดยท่านนี้ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า ดูเหมือนผู้ชายกำลังเต้นสามมิติเลย คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ เราไปรำไทยที่ญี่ปุ่นกันไหม คอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้ว่าดีนะที่ติดธงชาติที่พัด จะได้เห็นชาติที่สร้างความรำคาญทางสายตาให้ชาวโลกเป็นอย่างไร คอมเมนต์ท่านต่อมา โล่งใจ ขอบคุณที่ถือธงชาติเขมรนะ คอมเมนต์ท่านต่อมามาตั้งคำถามเอาไว้ว่า อะไรคือการไปรำพัดแบบจีนที่ญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอาเซียนนะครับ ออกไปให้พ้นทาง คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับ เขากำลังเต้นรำไฟอยู่หรอ คอมเมนต์ท่านถัดมาครับเป็นการแสดงที่น่าทึ่งมาก ทำให้คนญี่ปุ่นรู้จัก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมา ใช้ธงได้เปลืองมากประเทศนี้ คอมเมนต์ท่านถัดมาครับ ขอบคุณที่แสดงธงชาติกัมพูชา ไม่อย่างนั้นนะคนจะคิดว่าเป็นคนไทย มันน่าอายมาก คอมเมนต์ท่านถัดมากล่าวว่า ดีใจที่การกระทำนั้นมาพร้อมกับธง คอมเมนต์ต่อมาถ้าเขาสวมชุดจีนแล้วก็เต้นรำแบบเดียวกันโดยที่ไม่มีธงชาติ เขาจะแสดงท่าเต้นวัฒนธรรมแบบไหน คอมเมนต์ต่อมาครับเสลอสุดในปัตตภีถือพัดธงเขมรแต่ลำแบบจีนตกลงนะเขามีวัฒนธรรมอะไรเป็นของตัวเองบ้างคอมเมนต์ท่านถัดมากล่าวว่าไปทุกที่ฉันต้องมีธงชาติคอมเมนต์ท่านถัดมาครับโอ้เชอแฟนคลับข้างหลังนะยืนมองแบบงงๆบางคนนะไม่ได้สนใจด้วยซ้ำ คอมเมนต์ท่านถัดมาต้นฉบับของการเคลื่อนไหวของโลกการเต้นรำของโลก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับธงชาติที่ต้องโปรโมทสู้สู้เหม็นผู้นำเขากำลังมองอยู่ คอมเมนต์ถัดมาไม่ต้องถือธงชาติสาบานได้ว่าใครๆก็ดูออกว่ามาจากไหนคอมเมนต์ท่านถัดมากล่าวว่าไม่ต้องโบกธงหรอกเขาดูแค่หน้าน่ะเขาก็รู้แล้วว่าเป็นคนเขมรคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับกัมพูชาน่ะราชาแห่งอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาก็ยังเป็นชาวเวียดนามนะครับส่งเสริมวัฒนธรรมหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาขอบคุณที่ภูมิใจในความเป็นเขมรและก็ถือธงเขมรโล่งอกไปที คอมเมนต์ต่อมาครับดูหน้าคนข้างหลังสิทำตัวไม่ถูกเลย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพวกคุณน่ะรู้จักประโยคนี้ไหมบ้านนอกเข้ากรุง คอมเมนต์ต่อมาครับ น่ารักดีนะเหมือนเพิ่งเคยออกจากนอกประเทศครั้งแรกคอมเมนต์ท่านถัดมาจะลำหรือว่าจะทำท่าจาพนมหรือว่ากังฟูกันแน่คอมเมนต์ท่านถัดมาครับสรุปว่าจะเป็นเขมรหรือจีนหรือว่าญี่ปุ่นเอาให้แน่ๆคอมเมนต์ถัดมากล่าวไว้ว่าเพียงครั้งเดียวในชีวิตของเขาหลังจากนี้นะเขาก็อาจจะทำงานหนักอีกนานถึงจะกลับมาที่นี่ได้อีกครั้งฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมามากล่าวแบบประชดประชันเอาไว้ว่าคุณทำให้กัมพูชาภาคภูมิใจเป็นตัวแทนของอาณาจักรแห่งความมหัศจรรย์โปรดทำให้มากขึ้นเรื่อยๆเรารอพบคุณอยู่คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวอาเซียนนะครับมารยาททางสังคมไม่ได้สอนจริยธรรมทางสังคมไม่ได้สอนคอมเมนต์ท่านถัดมาขอบคุณที่แสดงธงชาติกัมพูชาคนญี่ปุ่นจะได้ไม่เข้าใจผิดจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ด้วยนะครับว่าพวกเขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำ คอมเมนต์ถัดมาครับเนี่ยนะมันเป็นวิธีที่ไม่ฉลาดเลยในการประชาสัมพันธ์ประเทศของตัวเองเพราะว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้อีกเยอะคอมเมนต์ต่อมาไม่เข้าใจทำไมต้องไปโชว์อะไรบ้านคนอื่นเขาว่าอยากโชว์ก็ไปโชว์ที่ประเทศของตัวเองสิ คอมเมนต์ต่อมาครับดีนะที่มีสัญลักษณ์ธงชาติทำให้เจ้าของประเทศแยกแยะได้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวไว้ว่าประเทศกัมพูชาน่ะได้อะไรกับการแสดงนี้วงเล็บคนกัมพูชาบางคนสงสัยชัวร์คอมเมนต์ท่านถัดมาครับไม่ดูสายตาคนอื่นที่มองมาเลยเนาะเฮ้ยเอาจริงๆเมื่อก่อนนะโมโหนะเรื่องประเด็นกับทางไทยเรานะแต่กำลังกลายเป็นความรู้สึกสงสารและก็เชื่อว่าหลายๆคนก็รู้สึกคอมเมนต์ท่านถัดมาเชื่อเหอะคนที่เห็นลายบนพัดนะไม่รู้หรอกว่าเป็นรูปอะไรที่สำคัญนะก็คือมันทำอะไรของมันวะ คอมเมนต์ท่านถัดมาเป็นชาวเวียดนามนะครับชาวกัมพูชาทั้งหลายหยุดไปประเทศของคนอื่นเพื่อทำให้อับอายเสียทีเถอะคอมเมนต์ท่านถัดมาเป็นชาวอาเซียนนะครับเขาเป็นแรงงานในญี่ปุ่นหรือเปล่าการแสดงที่แย่มากไปทั่วโลกชูธงทุกวันแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหนเขมรเศร้ามากคอมเมนต์ท่านต่อมามากล่าวแบบประชดประชันเอาไว้ว่าเขมรลำพัดเป็นต้นตำรับการลำที่บันทึกบนกำแพงเรียบร้อยแล้วเตรียมขึ้นมรดกโลกกับยูเนสโกเสียมห้ามอิจฉาและคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับโดยท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าคุณควรแสดงความเคารพต่อชาวญี่ปุ่นสถานที่แห่งนี้นะมีไว้สำหรับสาธารณะไม่ใช่เวทีสำหรับการแสดงหากว่าคุณต้องการแสดงนะให้ไปยังสถานที่ที่พวกเขากำหนดไว้สำหรับผู้ที่ต้องการแสดงเหมือนซิบูยานี่เป็นการหยาบคายและไม่เคารพอย่างยิ่งฉันเดาว่าคนญี่ปุ่นหลายคนนะก็คงไม่ชอบและไม่ต้องการให้พวกเขาอยู่ในประเทศของตนเองในตอนนี้ยินดีด้วยสำหรับการแสดงอันโง่เขลาของคุณ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหากว่าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องของเราด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป